อาจเป็นเพราะเรา คู่กันมาแต่ชาติไหน
คู่กันที่ชาตินี้แหละคู่กันเลยนะอัจฉริยะทั้งคู่เลยทีเดียว
มาเป็นคู่เลยมาคู่กลางของเรา ค่ะพร้อมนะคะ
พร้อมนะจะแข่งอย่างไร
อ่ะ เชิญเลยค่ะ
มาเลยเข้าประจำที่ครับมา ตรงกลางนี้เลยก่อน
อ้าวมาที่
อยู่ทางด้านนี้ก่อนมา อืม
เวทีการแข่งขันเราทำอะไรคะวันนี้
ทีนี้วิธีการแข่งขันเป็นอะไรสองท่านนี้ขออนุญาตนะท่านผู้ชมนะครับ หันหลังไปก่อนเออจะไม่ได้เห็นแผ่นนี้เพราะแผ่นนี้จะเป็นเกมที่ทั้งคู่นี้ต้องจับคู่เล่น
อ่า
ให้ท่านเจ้าหน้าที่เปิดออกมานิดนึงท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับจะได้เห็น
ว่าอะไรคือไงกัน
ว่าจะเป็นอย่างนี้แหละอ่า แล้วเดี๋ยวเขาจะจับคู่เพราะว่าจะเพราะสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยจะมีคู่กันเช่นอันนี้อันนี้คู่กันเห็นไหมอ่าคู่กันแล้วมีอยู่คู่เดียวด้วย
ฮะ ยังไง อ๋อ ค่ะ
อันนี้อีกที่เด่นๆอันนี้ขาวๆคู่กันนี้อย่างนี้เป็นต้นปิดปิดปิด
ค่ะ อ่ะปิด
นะเจ้าหน้าที่ปิดก่อนทั้งคู่เพิ่งหันมานะครับ เอาละปิดเรียบร้อย เอาละทั้งคู่เชิญมาอธิบายครับวิธีการก็คือยังไงมันจะมีภาพที่เกิดขึ้น
ครับเป็น
นะ
ภาพคู่กันครับเราก็จับคู่ให้เหมือนกัน
ภาพคู่กัน อ่าเพราะฉะนั้นทั้งคู่นี้จะเป็นผู้ที่เริ่มต้นขึ้นมาก่อนทั้งหมดเนี่ยอ่ามันก็จะมีภาพที่เกิดขึ้นสิบแปดคู่สามสิบหกภาพเขาจะทำเท่าไหร่ แล้วจะมาต่อรองกันเท่าไหร่
เออ
เอานะดูเขาก่อนนะทั้งหมดจะเปิดขึ้นมาและทั้งคู่นี้จำจำเสร็จปั๊บ
ปิด
ปิดปิดเสร็จปั๊บ คนหนึ่งจะเดินลงมาเปิด อีกคนแล้วก็ขึ้นไปอีกคนหนึ่งต้องมาเปิดอีกจุดหนึ่งให้ตรงกัน
ให้เป็นคู่คู่ไป
ให้เป็นคู่ๆไปถ้าไม่ได้ถือว่าผิด
อ๋อ ครับ
ถ้าได้ถือว่าถูกแล้วก็เปิดต่อไปเรื่อยๆต่อจากนี้ไปจะเป็นการจำการจำจะให้จำนาทีเดียว หกสิบวินาทีนาทีเดียวนี่แป๊บเดียวเลยนะฮะนาทีเดียวเท่านั้นเองพร้อมนะครับสมาธิดีๆครับ พร้อมเจ้าหน้าที่เปิดครับ เวลาเต็มตัวนะครับ เอาละครับดูให้เต็มที่นะครับหนึ่งนาทีนะครับ จับเวลา
จำได้ไง
นี่คือช่วงเวลาการจำนะฮะเราก็อาจจะพูดเสียงเบาๆอาจจะไม่รบกวนครับแต่ว่ารบกวนนิดหน่อย
จำใช้ก็ไปจำ
แล้วไม่ได้เล่นคนเดียวนะต้องเล่นสองคนด้วย
คือมันเหมือนหมาขี้เกียจมันนะ
เอาละครับหมดเวลานะครับเจ้าหน้าที่ปิดครับหันหลังนะครับเดี๋ยวตรวจเช็คนะครับ
จำได้ไง
เอาแล้วนะฮะพร้อมนะครับหันมาได้ครับ
หันไปเลยค่ะ
ครับ เก็บไว้ก่อน
อ่าทางด้านน้องลงก่อนนะฮะน้องวีรศักดิ์นะครับ เริ่มอะไรนะฮะคุณไพโรจน์จะต้อง
ครับผม
โอ้โห ขึ้นไปนะครับคุณไพโรจน์ต้องเปิดให้ถูกเท่านั้นนะครับ แม่เดินลงมาครับแล้วมามอง โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะเราเราเผื่อว่าเริ่มบ้าง อย่าลืมว่าคู่นี้เนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ส่งสัญญาณใดๆที่ว่าเขาจะเริ่มอะไรก่อนเริ่มหลังนะฮะแล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับ กลับมาครับขึ้นไปนะฮะต้องดูแล้วนะครับ แล้วมาหยิบโอ้โห เอาแล้วนะเดี๋ยวคราวนี้มาเริ่มต่อชุดต่อไปนะครับ หยิบอันที่สามข้างบนนะครับเอายังไงนะครับคราวนี้ขึ้นไปครับสิบแปดคู่ได้ไปแล้วสองนะครับ
ใจเย็นไม่ใช่
เอาแล้วนะครับแล้วมาเป็นคุณไพโรจน์แล้วก็เริ่มใหม่นะคุณไพโรจน์ มาหยิบทางด้านข้างๆผมนี่นะฮะ จะไปจำสีก็ไม่ได้แล้วเอ๊ะพยายามจะดูว่าเขาทำยังไง แล้วมองบนมองล่างเอายังไงดีครับ ลังเลแล้วครับจะไปดูด้านหลังแม่ ออกมาเป็นโอ้โห พูดไม่ออกบอกไม่ถูกครับ เก่งจริงเลยเพื่อนร่วมทีมก็ไม่รู้ว่าแต่แต่ละท่านนี่จะเริ่มอะไรนะครับ
สมองก็ทำด้วยอะไรเนี่ย ของเรามีแต่ขี้เลื่อย
ออกมาเป็นโอ้โหมีลังเลครับ
ได้ออกมา
แม่ยังถูกครับ ยังไม่มีเราผมจะมาเริ่มต้นใหม่บ้างนะครับ
ไม่ผิดเลยนะคะ
ยังไม่พลาดเลยนะครับเลยเปิดอันนี้ซะเลยนะฮะเห็นเห็นเลื่อนๆ มันบีบคั้นนะครับเนี่ย
พอแล้วแค่นี้ก็ชนะขาดแล้วล่ะ หลุดลุ่ยแล้ว
ก็ไม่ทราบว่าแต่ละท่านนี่คิดอะไรอยู่ด้วยและใช้วิธีแบบไหน ไม่กล้าเดินเข้าไปแล้วครับตอนนี้ลังเลครับ ตัดสินใจโอ้โหไม่กล้าหยิบ โอ้โห โอ้โหเจ้าตัวแบบ ร้องอากเลยนะฮะแสดงว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อยู่ในใจอยู่ในขณะนี้นะฮะแผ่นนี้มันหลุดๆนิดหน่อยนะฮะไม่เกี่ยวกับการที่ว่าจะเป็นการส่งสัญญาณใดๆนะฮะ เลยเปิดเลย เลยเปิดเลย โอ้โห มันเป็นธีรศักดิ์นะฮะ ออกไงครับแม่เร็วจริงๆเร็วจริงๆเหลือน้อยลงเรื่อยๆเลยนะครับเอาอันแรกแล้วครับตอนนี้
ยืมเงินยืมทองเขาจำได้ไหม
แม่ เอาได้ดูคนไพโรจน์จะเป็นมายังไงฮะออกมาเป็นโอ้โห เปิดมาเปิดได้อย่างง่ายๆเลยนะฮะเหลือสามคู่สุดท้ายแล้วนะฮะ
พอละมั้ง
เอาละฮะออกดอกเล็กม่วงๆขาวๆเหลืองๆที่เดินมาจิ้มโอ้ย
มั่นใจอ่ะ
เอาละครับแตะแล้วไม่ยอมเปิด
เอาเอาฟาวฟาวเลย
ยังไงดีครับ เอาละครับแม่ อยู่ที่คู่นี้แล้วนะครับ เปิดตรงกลางบนนะฮะ คู่นี้สุดท้ายแล้วครับจะผิดสองคู่ หรือว่าถูกหมดแล้วครับเปิดหัวมุมเลยนะครับออกมาเป็น โอ้โหสุดยอดจริงๆ
เก่งเก่งจริง
แปลว่าไม่พลาดเลยทำได้ครบหมดทุกคู่เลยนะครับ
ได้ยังไง
ทีนี้เนี่ยจะไปถามว่าคิดยังไงทำยังไงก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะเป็นเกมแข่ง
อ่ะ
เดี๋ยวแข่งเสร็จเดี๋ยวจะถาม
เดี๋ยวจะถามว่ามีวิธีจำยังไงเออ
แต่จะตอบหรือไม่ตอบก็แล้วแต่เพราะอาจจะเป็นเคล็ดลับที่ต้องมาแข่งอะไรกันต่อว่ากันไปทีเนี้ยจะเริ่มต่อเขาละให้เขา มีผิดบ้างดีกว่า
ได้ครับ
เออสักกี่ครั้ง
ก็หลายๆครั้งอ่ะ
ผมให้สักสี่ครั้งแล้วกันครับ
สี่ครั้งถ้าเกิดครั้งที่หนึ่งได้จบครั้งที่หนึ่งไม่ได้ครั้งที่สอง
ให้เป็นสามช่าเลยครับ
โอ้
ช่วยกันคิดช่วยกัน
ให้สามคนเลยพร้อมเข้าใจนะสามท่านเข้าใจนะได้สองครั้งนะจำนวนภาพก็คือสามสิบหกกับสิบแปดคู่ผิดได้ไม่เกินสี่ถ้าครั้งแรกสองคนครั้งที่สองสามคนได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ต้นก่อนครับ
ไม่ได้ครับ
อ้าวคนข้างบ้านเขายังรู้ขนาดนี้เลย
คนบ้านเดียวกันนะมองกันออก
อ่ะเกรซครับตอบว่า
นี่บ้านขนมครก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ อ่าคุณร็อกกี้ตอบว่า
ได้ครับ
เอา เอาละ คู่แรกจะส่งให้มาครับ
เท่งกันนองเลย
ชุดใหม่มาแล้วหนึ่งนาทีนะครับดูให้เต็มที่เขาจะเจอเจออะไรดอกไม้หรือเปล่าเป็น
โอ้ย
นานาสัตว์ทั้งหลายเออจำได้จำได้
อันนี้ง่าย
อันนี้ง่ายหนึ่งนาทีเอาให้ได้
ง่าย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วนะ
ดี
ท่านผู้ชมนะฮะเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเล่นกันได้นะฮะความสัมพันธ์ในครอบครัวอันนี้จะช่วยบริหารความจำด้วย
สัตว์ที่พูดได้จำไว้ก่อน
หนึ่งนาทีครับจำให้ได้
พูดได้
มันมีพูดได้ไหมเนี่ยมีเป็ดแต่พูดได้มันพูดยังไงอะ
กลับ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  เก้า เอาจำไว้แล้วจำจำ หมดเวลาหันหน้ากลับครับ
โอ้
หันมาหาท่านผู้ชมครับห้ามดูแล้วครับห้ามดูเจ้าที่ปิดครับ
พร้อมแล้ว
ออกแล้วครับ
ภาพแรกครับ
ออกมาครับ ไม่ต้องบอกแล้วเดี๋ยวมันจะรู้เป็นอะไร เอานะ
อืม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 
เออ
อืม
เดี๋ยวนงต่อนงต่อเลย นงต่อเลย
เป็ดเป็ดอะ
อืม
หมดเวลาครับต้องเปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับเอาแล้วครับ
เอา
เอาละ เอาละ
อืมอืมอืมวัชเชอร์
เอ้ยยัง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 
เฮ้ยไอ้ลองละลองลองลอง One, two, three. โอเคโอเค
อ่ะคุณเพ่งต่อคุณเพ่งต่อ คุณเพ่งต่อ แหมจะจะจะเดี๋ยวจะแจกดูนะว่าผล เป็นยังไงไอ้จ้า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 เนี่ย ออกมาเป็น เอาละ
คิดโนนงเวลาคิดก็เอามือไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆเนี่ย อะไรวะอะไรวะเนี่ย ห่างอู้อู้ อู้อู้ อู้อีกก็เลยนี่ไม่ใช่ เราล่างน้อยฟัง
ไม่ได้โกงเลย เอาแล้วเรียบร้อย มันเหมือนกันตรงไหนมันเหมือนกันตรงไหนอันนี้เจ้าหน้าที่จะปิดกลับไปด้วยนะเอาละครับ ผิดหนึ่งแล้วนะครับ อ่าฮึครับมันคืออะไร เอาละครับ
สาธุเปิดให้เจอม้าเถอะโหนงเอ้ย เปิดให้เจอกระรอกเถอะ
ไม่รู้ว่าตัวไหนร้อง <laughs> เอาละ เสียง มั่นใจมั่นใจก็เปิด
เออออกมาเป็น เอาแล้วครับผิดเป็นสองแล้วเอาละครับเปิดเริ่มใหม่ครับ
อันนี้ก่อนชัวร์ที่สุดอันนี้คือชัวร์ที่สุด เมื่อกี้พลาด นี่ป๊าป๊า
เอาละเอาละ
จำได้เปล่าจำได้เปล่า
อ่า
จำได้เปล่าจำไม่ได้ จำไม่ได้เหรอ
จำได้เหรอ
โอ้ตายแล้ว
ผิดไปแล้วสองเสียงนั้นนี่ผ่านไปแล้วสอง
ตอนเนี้ยเรียงมาเลย
มันใจเปิดเลย
เปิดเลยออกมาเป็น แม่ได้ครับนงอีกทีครับ โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยอืมเฮ้ยพอลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาไปอีกโอ้กลับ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 มาได้ถูกแล้วเมื่อกี้ถูกแล้วถูกแล้วเมื่อกี้
เอาละตัวใหม่มาเลย ตัวใหม่มาเลยไม่คุ้นเลยมาจากไหนไม่รู้
นี่ นั่นถ่ายหนังอยู่เรื่องคู่แรดด้วย อันนั้นน่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มั่นใจแล้วครับเปิดแล้วครับ
มั่นใจนะ
ถ้ามั่นใจก็เปิด
เปิดแล้วครับออกมาต้องเป็น ปั๊บเป็น
เอ้ยเอ้ย
ไม่น่าเชื่อเอาครับเท่งเปิดต่อครับ ยังผิดอยู่สองเท่านั้นเองนะยังได้อยู่นะครับ
อืมนี่แหละ โอ๊ย
เอาละออกมาเป็นเอาละ
เออ
เดินตรงไปตรงไปนั่นนั่นตรงเลยตรงเลยแหละอืมอ่า
ตรงไป
มันมามา มันมา เนี่ยอย่าไปเชื่อเลย
นี่นั่นน่ะ
พายเขวหมดแล้ว
ตรงนี้
ไม่
เออ เออ เออ
ออกมาเป็น สามแล้ว สามแล้วนะครับ โอกาสอีกทีเดียวเท่านั้นนะครับปิดได้อีกทีเดียว อ้าวมาอีกแล้วสุดท้ายนี่เราต้องถูกหมดแล้วนะครับ
สองขา อันนี้ม้าอันนี้กบ
ใช่ อ่า
ม้ากบ
งูเหลือมงูหลาม
มั่นใจนะก็เป็นงูหลามเนี่ย เนี่ย
มั่นใจก็เปิดเลย
เอาละ
นะ
ผิดเป็นผิด
ถ้าถูกก็ถือว่าโชคดีไป
เหลืออีกเที่ยว
ออกมาเป็น
เอ้ย
อันนี้คุณเปิดแล้วด้วย โอ้โหผิดครบสี่ครั้งแล้วนะจากนี้ไปต้องถูกหมดแล้วนะครับ ครั้งนี้ต้องห้ามพลาดแล้วคุณเท่งเริ่มครับ อันนี้นองลงมาต้องถูกเท่านั้นผิดจบเลย
ขอให้มันเป็นไอ้พวกนี้นะ
ตั้งแต่พวกนี้นะจบเลยสบายเลยไปได้อีก เฮ้ยเป็น ไก่มันจะใส่ลูกไก่ผิดจบแล้วนะครับ
นะสองอันเนี่ยเพราะอันนี้ไม่ใช่แล้วเนี่ย
อืม
นะ
ต้องถูกเท่านั้น
เอาใช่ไหม
ออกมาเป็น ไปเลยว่ากบ
มันก็เหมือนกัน
เป็ดหมาม้าลายไม่มีแล้วนะครับผิดไปถึงห้าครั้งนะครับไม่ได้นะครับ เอาละชุดต่อไปสามคนกรรมการจับเวลาเตรียมตัวนะครับหนึ่งนาที หนึ่งนาที เปิดครับ
สัตว์ปีกเอาตัวสัตว์ผมสี่
ขาสี่ขา
บอกคุณนะ
จับเวลา
เอา ไปตัวไหนสัตว์ปีกวะ
ตัดปีก เอาละ
อ่าฮะ
นะนะ
ดูตลกอย่างเดียวเลย เอาตลกอย่างเดียวเลย
โหนงเอสเป็ดโหนงเอสเป็ดโยงดูลง เด๋อ เด๋ออีกคนวะ เด๋อเด๋อ
สิบเก้า
เหลือเหลือ
แปดเจ็ด หกห้าหนึ่ง ถูและดู
เท่งเท่ง
หมดแล้วหันหน้ากลับครับเอาครับเจ้าหน้าที่ปิดครับ ปิดแล้วครับห้ามชำเลืองครับห้ามชะโงกครับพร้อมเรียบร้อยสามคน
แรกก่อนเลย
อ้าว
เอาละเริ่มแล้วครับมาเปิด
แรกโนง
ฮัลโหลมาเว้ย
โนงโนง
อ่า เอาใครใคร
ไอ้นี่ให้เปิดแล้วก็จำไม่ได้ด้วย
ปั๊บโอ้โหนี่เดินมาเปิดเลยนะอย่างเร็วเลยนะครับเอาละ เปิดเปิด ไม่เป็นไรลง
อ่าเออไอ้ยะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอายังไงกันแน่
มันผม
เอาไงกันแน่
เออ
ครับป่ะ
ใช่
อ้าวใช่เปิด
ปึ๊บ
เอามาเป็น เอาละครับผิดไปแล้วหนึ่ง ลองมาเริ่มใหม่บ้างครับ
เปิดเปิดพี่โยงเลยเปิดพี่โยงเลย
ไม่ได้
อ่า อ่ามาเก็บครับ แม่รีบลงมาเลยรีบลงมาเลย
เปิดพี่โยงเปิดพี่โยงเลย
รีบลงมาเลย
อ่ะอ่ะ
เปิดต่อเลยนะโอ้โหนี่ลุยเลยนะครับ
พี่โยง
เฮ้ย ผิดไปแล้วสองนะฮะอ้าวใครจะเริ่มเปิดครับอันนี้อนุญาตแล้วนะใครจะเริ่มก็ได้ หัวมุมครับ
ป๋าเด่น
ปั๊บ นี่คุณหม่ำลงมาครับเปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ อ้าว อ่าเปิดเลยนะฮะ เปิดแล้วครับอ้าวโยกไหนโยกไหนโยกไหนเอาแล้วครับผิดไปแล้วสองนะครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เลย
เออใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
อันนี้ อันนี้ อ้าวงั้นเปิด
เอาละเปิดมาเป็น
ปั๊บ
โบนะครับเอาเก็บครับยังถูกอยู่นะครับเอาเท่งออกมาเปิดใหม่ครับ
อ้าวขอให้เปิด อ้าวโถ
อ้าว
เหลือเหลือ
เหลือไหนล่ะ
เอาเลยครับเหลือเฟือครับ เจอไม่เจอครับ อ๋อแล้วให้ตูดที่ลงมาเปิดแล้วแล้วให้คนนี้ลงไป
เออใช่ใช่ ใช่ ใช่เอา
ผิดห้าไม่ได้นะยังอยู่ในโควต้าครับ
เท่งอยู่นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ข้างบน
นี่เท่ง
ใช่
เอาแล้วครับเท่งเท่งตรงไหนครับ
เอาผิดช่างมัน
ออกมาเป็น เอาละผิดไปแล้วสามนะครับ
พี่เอง
ฮะผิดไม่ได้แล้วนะครับ
พี่เปิดเลยอ่า
เอาละ
จำได้ไหม
ได้
เท่งเปิด
เอาป้าบนี่ อ้าวปากต๊อก
โอ้ยป่าต๊อกนี่เลยมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย ผิดครบสี่ครั้งแล้วนะจากนี้ไปต้องถูกหมดมาใครจะเริ่มครับคุณเท่งครับมา เปิดโจทย์ครับโอ้นี่คือกลุ่มตลก
พี่ยงใครรู้ปะล่ะ
รู้แล้ว
พี่ยงไม่ยอมรู้นะพี่ยงรู้เปิด
พี่ยงนี่
เป็ด
เฮ้ยอันนี้เหรอ
เนี่ยหยุดอย่างนี้แหละ
เปิดเลยเปิดเลย
อ่ะเปิด
เอ้าเปิด
เปิดเป็น ไม่มีอนาคตเลยนะฮะตกลงนะฮะจบเรียบร้อยนะไม่ได้นะครับ ผมอยากจะเคลียร์มากเลยคุณมาบอกคู่ไหนกับคู่ไหนนะ
คู่นี้กับคู่นี้
คู่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวคู่นี้กับคู่นี้ใช่ไหม
ครับผม
อ่าคุณคุณทำมันคุณมาตรงนี้เปิดเลยเปิดพร้อมกันเลย
ไม่ใช่คู่นี้อยู่ข้างบน
อ่าอันไหนเดี๋ยวอันไหนอันไหนอันนี้กับอะไร
นี่
พี่โยง
นี่กับ
นี่พี่โยงนี่
อ่าได้อันไหน นี้
พี่เป็ด
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คู่นี้จริงๆแล้วการจำมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงไหนคะ
มันก็ต้องมีเทคนิคนะครับ
เทคนิคซึ่งยังบอกไม่ได้อยู่ดีก็ต้องเป็นการไปไปเจอแล้วไปไปสืบสานกันเอาเอง
เก่งจริงเก่ง
นะฮะขอบคุณทั้งคู่
ค่ะขอบคุณอาจารย์ไพโรจน์ทองคำสุขและคุณวีรศักดิ์ศรีสุขนิมิต
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ